สวัสดีเด้อครับสวัสดีครับผมมื้อนี้มากินเนื้อย่างครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ครับน้องเขยครับผม <laughs> อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
ผมมาช้ากว่าหมู่ครับ นะครับ พ่อ นี่ แล้วน้องไอด้านอนแล้วบ่นี่ นะครับ คุณพ่อ
รับแล้ว
คุณพ่อครับ
ไอด้ารับ
เอาน้องไอด้ารับแล้วครับ ครับ ว่าอิ่มบ่ได้กินน้ำหมู่แต่ว่านอนหลับล่ะ
กินนมเลย
อิ่ม <laughs> ครับคุณแม่ ผมมาช้ากว่าหมู่ครับ
มาลุ้นหมู่
อิ่มมาแล้ว
แต่มาลุ้นหมู่
ครับ ครับบรรยากาศ ร้านเนื้อย่างสามหมอ เกาหลีครับผมบุฟเฟ่ครับ บรรยากาศแขกบ่หนาปานใดครับ นี่มาเบิ่งอาหารครับ ครับ มีอิหยัง โอ้ นี่ครับมากับน้องหนุ่งพร้อม น้องน้องชายเปเล่ครับ น้องอยากกินหมูบ่ เอาแล้วแต่กินเบิด
ว่าวัน
อืมเอาเอาเรื่อยๆเรื่อย
เอายังอีก
เดี๋ยว เอาเน้นสองอย่างนี่แหละ <laughs> นี่ครับน้องสาว
บ่แจ้ง
ฮะ
แล้วจบไปดีว่า
เฮ้ยเป็นหยัง ครับเบิ่งอีใส่ใส่หมูใส่ ใส่ตันครับ
เอายังอีก
อืมครับใส่
ได้เหรอ
เดี๋ยวเปิดจังไดล่ะ
เอายังไง ดึงไปทางกินอะไรอยู่นี่
ใส่ตันครับ
แล้วพอดึงให้มันลงเอา
เอาอยู่จานนั้นเบิดแล้วบ่
แล้วค่อยดึงให้มัน
บ่เอาอีกแล้ว หิวอยู่ <laughs>
กินเบอร์เดอร์ของผมเดียว
อืม มาได้ครับมื้อนี้ฟรี ย่าง มีหยังเนาะมื้อนี้ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวผม ปรุงน้ำจิ้มใหม่ครับผมจะเฮ็ดน้ำจิ้มเอง ผมมักน้ำจิ้มเผ็ดๆ อืมผมจะเฮ็ดเองเลยครับ มีกระเทียมครับ ปรุงใหม่ อืม ครับ อุ้ยเหี่ย โอ้เหี่ยเบิดแล้วครับ จักหลายโพด เอา ของผมตรงสี่ครับ อืมอืมอืม นี่ผมต้องรสจัดจัดจานครับแบบนี้เห็นไหม
ปรุงเอาเอง
อืม จานสวย อืม
ส่วน ส่วนแม่
ดำลงเบิดโหลดอยู่นี่
เว้ยบุฟเฟ่ต์ช่วยเหลือตัวเองนะเว้ย
กินเลยเรื่อยๆกินจนกว่าจะอิ่ม ไปข้างหนึ่ง
ตั้งใจกินแม้ติ้งนง
กินข้าวมาแล้วบ่เนี่ย เอ้ยจัดหนักๆกินให้เบิดเลยอยู่นี่น่ะ
จัดหนักเลย <laughs>
ได้อยู่อ่ะ
อืม
กินเลยบ่มีปัญหา ตีท้องขาแล้วนี่ลุกบ่ได้ดอก
เรื่องคิดเต
อิ่ม
เรียกคิดแต่คิดแตนนี่นี่
ตอนตอนกินไปแล้ว ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าตัวไผตัวมันเด้อเข้าห้องน้ำ
แต่อย่าอย่าเพิ่งกินหลายเด้อดีๆจังจะกินได้หลายนำ <laughs> ตอนสิอิ่มก่อนเป๊ปซี่
เข้าห้องน้ำทันก็ทันดอกว่า
อืม ครับสุกแล้ว นี่อยู่ไสเฮ้อนี่ แซ่บอยู่เด้อันนี้อิหยังเขาเอิ้นอิหยัง
อิหยัง
เห็นไหม
เอ็นมัน
บ่แม่น
อิหยัง
บ่มา น่ะแซ่บอยู่อันนี้
สามสิบกีบ
บ่ เดี๋ยวสิไปหามาอยู่
นี่เหรอ
อืมอืม
เออ มัน
อืม กินกันครับหิวแล้วไปกินข้าวครับอืมห่างท้องไว้ <laughs> เดี๋ยว
มึงได้ไหม
หนังอย่างตุดๆดีดี
ยังไงวะ แม่นะแม่
อิหยังมัน
ว่าตัว ไม่กินเลย
เออเดี๋ยวจัดการเอง
บ่เบิดก็เห็นแล้วติ
หิว <laughs> อืม คนหลายบ่คือเขาเจ้ากลับหมดแล้ว
ซ้ำนี่
บ่
แต่มาที่แรกก็บ่มีบ่มีปานนี้
บ่มื้อนี้บ่ อืม
ซ้ำนี่แหล้วมื้อนี้มัน ปลายเดือนเงินบ่ทันเดือนทันดอก
อีกสักครู่ก็สิหายไปเบิดครับผม ส่ำนี้ ส่ำนี้ได้ไปตักอีกจานหนึ่งครับ อืม ไหนลง
เคยมากินอยู่บ่ลิโน เคยมากินบ่นี่ เคยอยู่บ่ หัดตักเองนะแม่บัดนี้นี่หาได้มาคือผู้สาวเองเนี่ย ให้สิให้ผู้สาวบ่ตักให้
เออ
อืม อืม
เฮ็ดหยัง
กินตั้งใจกินได้ไหม อยู่ซื่ออยู่ไหม <laughs> โอ้ย
รู้สึกแน่ซะ
โอ้เอาสั่น เบิ้งกับผมเนี่ยนี่ คำตาเรียกแล้วครับเนี่ยเอาเด้อครับผม
บ่สู้กันเด้ว่าซั่น
เนื้อคือมันสุก
นี่ๆๆมันสุกแล้วมัน
สุกแล้วเดี๋ยวเลย
เป็นเร่ง ไปเร่งมันกินมันก็บ่กินแล้วมันมาบ่ทันสุก
พานั่งจนว่าย่อยก็ได้จังมากินแม่อีกได้
เออ
<laughs>
เอาร้านคือจังที่สามไส้เจ๋ง
อืม
ที่สามไส้ ลูกน้องกันมาไปกินกินอิ่มเต็มๆแล้วไปจกข้อหากออกมากินใหม่โอ้มึงยังกินได้ยังหากออก
โบ บ่เฮ็ดรุ่นพุ่นละ
กินแล้วไปจกข้อหากออกมึงกินใหม่เอามึงกินได้แล้วตาแดงมัน
อืม
มึงเมา
เรียกว่าของแท้อยู่ตอน
เอาเกิน
โอ้แซ่บอีหลีครับผม เดี๋ยวน้ำจิ้มนี่นะครับน้ำจิ้มรสจัด
บอกเขาเจ้าเปิดทีวีก็บอกเขาเจ้าเปิดผิดช่องนี่แหมโอ้
น้ำจิ้มหวานก็มี บอล
ฟุตซอลไหม
บอลยังเขาบอก บอลไทยบอก
รอบชิงไทยกับมาเก๊า
อืมเท่าไหร่แล้ว
สี่หนึ่ง
ผู้ใดซีหนึ่ง
ไทย
ก็เก่งไอ้เจ้า
บ่สูสีดอก
อืม
แม่นบ่
ครับผมแซ่บอีหลีครับ เนาะเนาะ
ช่อง ช่องสามสิบสอง
แม่อิ่มแล้วครับมากินก่อนเนาะ อืม
เรื่อยๆบ่ต้องบ่ต้องฟ้าว บ่ต้องตั้งใจกินปานนั้น อิ่มก่อนเด้
อืมครับ อืมครับ
กฤษดาวงแก้ว
ลุยไหมลุยไหมร้อนแล้ว อืมครับ แซ่บดีครับ ใส่หมูกันเลย การ เดี๋ยวผมบริหารในหม้อให้เบิดก่อนครับจังสิเอาชุดนี้ลง เพิ่นผ้าขี้ริ้ว เอิ้นแซก แหน้ำ น้องนงกินอะไรโอ้เห็นเห็นปีกไก่อยู่ แน่ อ๋อกินอันนี้ก่อนกิน
อย่าบอกได้ว่ากินเบิดนี่
เบิด
เพิ่นบอกว่า ก็เลยไปตักมาอีกถ้วยหนึ่ง
โอ้ยหน่อยตัวนั้น
มาเอิ้น
มาแตะกี้จานเพื่อนกันแหม
อืม ครับ
เอาบ่รับ
เรียบร้อยโอ้โหห้าหนึ่ง
มันไปเที่ยวงามบ่
ศิรวัฒน์สอนวิเชียร อ้าวทุกคน ว่าตื่นเต้นคือมือกับพม่าไอ้กับมาเลเซีย
มันสูสีกันตอนเขารอบสี่ทีมบ่
อืม
เดี๋ยว
เครื่องแรกเขานำสามศูนย์มา
โอ้
สู้อะไรเลยนะเครื่องแรกเครื่องหลังกลับขึ้นหาลูกรวด
โอ้เหลียวลุงได้ใจ
ชนะห้าสาม
อืม
โอ้โหเขาบอกว่าสะใจแฮง
อืม
เครื่องแรก
อืม พ่อกับแม่อิ่มแล้วครับ
ถูกนำสามศูนย์เนาะยิ่งยังก็บอก
<coughs> ครับไปส่งน้องกายอยู่ครับ เดี๋ยวสิ อีกคลิปหนึงเดี๋ยวสิพาทีมงานอยู่ครับทีมงานบ่าวไทบ้านตอนนี้ยากงานอยู่ครับ ยากน้ำอ้อยน้ำนี่อยู่ต่างคนต่างไปเฮ็ดงานอยู่ครับเดี๋ยวสิ แล้วเวียกแล้วงานสิพาเพิ่นมาเลี้ยงอยู่ครับ เลี้ยงทีมงาน อืม เอานะ กินแซ่บๆเนี่ย
เอาเข้าไปเบิร์นั่นอย่ากัดอย่ากัดเกินเงอนั่นแล้ว
เอ อ เพลงไหนถึงนี่เยี่ยมเลยเบ้อ แต่ว่าแซ่บอีหลีครับ อืมตัวครับ ครับครับ ได้อยู่ ไหนน้องสุกเกิดได้เด่น
กินแต่แซ่บอยู่
น้องก็ดวงดีเลยว่าหนู
เออซั่น
ตอนใหญ่ปวดครับ
มาขอน้องไอด้าซุมื้อเด้ออยากดวงดี
นี่ครับ จัดๆเลยครับพริก เดี๋ยว อืม อืม กินเลยฮะกินเลย บ่ค่อยมักกุ้งปานใดครับเอาแต่อันนี้ก็พอแล้ว โอ้นี่ครับ เขาเอิ้นหยังก่อนเอิ้น
บ่รู้คือกัน
นี่ครับแซ่บๆครับอันนี้ เขาเอิ้นหยังล่ะ <laughs> มันสิยำกุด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 ดีนะ เออเออ
นี่น้ำจิ้ม ไป
นี่ครับสมุนครับ อืมแซ่บเลย บ่ได้ <coughs> บ่ได้ค่อยมากินดูหรอกครับเดือนหนึ่งเที่ยหนึ่ง มากินพาครอบครัวมากิน อืม แม่น้องหมู หมูเจ้าบริหารเองนะหมู
ไม่หรอก
หืม
เอาไหม
อะไรไหม
เอาไหม
ฮะ
เอาใหม่ๆ
เอาไม่ไหม
น้องจอมอยากอาย อยากอายผู้ใดผู้สาวก็บ่มี คือมีผู้สาวหรอวะรู้จักอยากอาย อยู่ปอได้แล้วปหกแล้ว นักฟุตซอลรุ่นใหม่มีแต่เด็กใหม่ไปทั้งหมดเลย โอ้เก่งว่ะ
ครับผมมาขึ้นจะกินดีๆครับ
หกหนึ่ง
<coughs> ซิมให้เบิ่งสิครับ ซิมให้ดูเฉย เดี๋ยวของแท้เด้อครับบัดนี้สิบริหารอยู่ในจานนี้ครับ เอาน้องนง ปลาหมึกพวก อืม อืม สุกบ่ได้เด้นี่สุกบ่ได้
บ่เป็นหยัง ท่านเขียว
ยังน้องไอด้าถึงถึกลวดแบบถึกบายแล้ว
อีกใบ อีกใบ หมายว่าเป็นยังหรอกแต่ว่าจะซับบักกอก
อืม ครับต้องเฮ็ดสุกมาก นะงงรักกินเลย อืม สุกไปแล้ว
นี่ยัง เอาบ่น้องเนี่ย เอาอยู่บ่น้อง แข่งมาบายบายเลย
อืมหอม เนาะ เอิ่มยังบ่เครื่องท้องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกินอีหลีแล้วว่าเห็น
โอ้
<laughs>
มาเก่งลอง
แม่นครับ เดี๋ยวสิใส่อีหลีแล้วครับบัดนี้ น้องนงบ่ได้จัดอาหารเองเด้อหมูนี่ ครับผม รถอีสานนครเมืองและ ครอบครัวนะครับพ่อแม่ลูกสาวน้องเขยกับน้องนงครับผมน้องไอด้าก็มานำกินปีหนึ่งโอ้เดือนหนึ่งมากินเที่ยนึงครับเนื้อย่างก็เลยบ่ได้มากินดูหรอกครับ มากินข้าวนอกบ้านครับมื้อนี้ อืม เอ้าน้องไอด้าตื่นแล้ว ว่าแต่ว่าเหลี่ยมตาใช่ล่ะ อืมครับน้องไอด้าตื่นแล้ว อืม
ผู้บ่าวมาอีกแล้ว ผู้บ่าว
น่ะแม่ว่าผู้บ่าวว่าบ่ายว่าบ่ายว่าบ่ายได้น้องไอด้า ครับผม
มีขวดพร้อมด้วย หน้าตัวโม้เลย
<laughs> ครับผม มาแล้วครับนะครับกินกันครอบครัวครับเมื่อนี้กินข้าวนอกบ้านครับ เดี๋ยวผมจะกินอีหลีแล้วครับผม เดี๋ยวอีหลีแล้ว บริหารเต็มที่แล้วครับสิเริ่มบริหารแล้วครับเมื่อกี้แค่ซิมซื้อ ครับผมคนอีสานและครอบครัวครับผม หลายครับติดตามช่องด้วยครับเด้ออย่าลืมกด ติดตามมาด้วยครับ มีอย่างหลากหลายหลายอย่างเลยครับ เอาติดตามเบิ้งครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ